ครับ
ครับ
สองร้อย
โทษนะครับอะไรเอ่ยอ๋อเอกสารโอเค ลองดูครับสักครู่นะครับ
บ้านพี่นัทอยู่อ่าคุยอะไรไหม พี่อ่าเบอร์โทรมีให้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ครับผมพระรามเก้า
สองร้อยยี่สิบเจ็ด
ใช่ไหมครับอ่านี่
ใช่ครับพระรามเก้านี่
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับมาพบกับช่อง Job On The Road นะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่หนึ่งนะครับกรกฎาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับก็หลังจากตอนเช้านะครับ ไปส่งลูกชายไปโรงเรียนแล้วก็ไปรับกลับมาเรียบร้อยนะครับวันนี้ครับผมหยุดงานประจำนะครับก็ มาเอ่อพาลูกชายไปโรงเรียนวันแรกครับแล้วก็หลังจากรับลูกชายเสร็จนะครับก็มารับงานพิเศษจากร้านมูฟ LINEMAN ต่อนะครับ งานแรกนะครับก็ได้รับกันที่แถวๆบ้านนะครับเป็นหมู่บ้านนิชดาธานีครับส่งเอกสารนะครับไปพระรามเก้านะครับก็ระยะทางจากที่นี่ไปนะครับประมาณยี่สิบเก้ากิโลเมตรนะครับค่าขนส่งครั้งนี้ครับเราก็ได้ไปสองร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับ ไกลอยู่พอสมควรครับแต่ผมก็จะเข้าในเมืองอยู่แล้วนะครับก็ตอนนี้นะครับสินค้าเอ่อคือเอกสารนะครับอยู่ในกล่องเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราออกเดินทางไปส่งสินค้าให้ลูกค้ากันที่พระรามเก้าดินแดงกันเลยครับ พี่ ธนาคารนิติอาคารบีครับ นี่แหละครับโอเคครับ ฮัลโหลครับคุณลูกค้า อันนี้ฝากส่งมาให้คุณอะไรครับพอดีหน้าซองไม่มีเขียนไม่มีเขียนนะครับ ไม่มีเลยครับ ใช่ครับ ส่งให้ห้องสองเจ็ดหกทับสามสองสี่ครับ
สามสองสี่อ่าค่ะ
ขออนุญาตเขียนไว้ก่อนครับ
ของนิติ
สามสองสี่
อาจารย์ที่จะกินสื่อทั้งเจ้าทั้ง
ขอบคุณครับ
ที่จะกินมาสื่อทั้งเจ้าและทั้งเรา
ฮัลโหลครับคุณลูกค้า เรียบร้อยครับอยู่ที่นิติแล้วนะครับ ครับขอบคุณครับผมครับสวัสดีครับ โอเคครับก็เสร็จสิ้นงานส่งสินค้าลูกค้าที่เรียบร้อยแล้วครับจากเอ่อหมู่บ้านนิชดาธานีถนนสามัคคีแถวบ้านผมนะครับก็มาถึงกันที่พระรามเก้านะครับดินแดงนะครับก่อนระยะทางประมาณ ยี่สิบกว่ากิโลเมตรนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปรองานต่อไปกันเลยครับ
รับของใช่ไหมครับ
ครับผม
ที่โทรมาเมื่อกี้เลยครับ
ใช่ครับ อันนี้คือมีมีแตกไหมครับเนี่ยไม่มี
เป็นลำโพงฮะ
อ๋อลำโพงได้ครับ ผมว่าผมรับตรงนี้ดีกว่า
เก้าแปดเก้าศูนย์สามเบอร์นี้นะฮะ
ใช่ครับสามสามสองสามครับ
โอ้ ลำโพงของรถยนต์นะลำโพงเครื่องเสียง
อ๋อ อ๋ออ๋อร้าน
กระแทกกระแทกหนักก็หลุดได้
<laughs> ได้ครับเดี๋ยวผมไปเบาๆไปเก็บตังค์ที่ปลายทางนะครับ
ครับ
นะ
สุดปลายทางก็
ปลายทาง
ครับ
โอเคครับ โอเคครับตอนนี้นะครับผมก็ได้อีกหนึ่งออเดอร์ครับเป็นออเดอร์ส่งของอีกแล้วครับส่งของก็คือเป็นส่งพวกสินค้าจิปาถะเอกสารหรือว่า เป็นสินค้าที่ไม่ใช่ของกินนะครับคือเรียกส่งของนะครับก็ ถ้าเป็นของกินก็คือเป็นออเดอร์ธรรมดาครับเป็นออเดอร์ร้านอาหารธรรมดาตามร้านทั่วๆไปนะครับอันนี้เป็นงานส่งของนะครับเป็นลำโพงของลูกค้านะครับ เดี๋ยวเราไปส่งให้ลูกค้ากันที่ถนนตัดใหม่นะครับ ระยะทางจากนี้ไปนะครับก็ หกกิโลเมตรนะครับ งานนี้ครับเราได้ค่าขนส่งมาทั้งหมดเก้าสิบเจ็ดบาทนะครับก็ตอนนี้ครับสินค้าพร้อมนะครับเราออกเดินทางไปส่งสินค้าให้ลูกค้าเลยครับ
ของปะ
ครับผมลำโพงครับ
ไอ้ลำโพงเปล่า
คุณพิสิทธิ์
อ๋อ
ครับผม
โอเคเท่าไหร่
เก้าสิบเจ็ดครับ
อ่ะร้อยหนึ่ง
ขอบคุณครับ
ครับ
โอเคครับก็เสร็จสิ้นงานส่งสินค้าลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับงานนี้เป็นงานส่งของครับก็เป็นลูกค้าบอกเป็นลำโพงนะครับ มากันส่งมาส่งกันที่ร้านประดับยนต์นะครับแถวแถวถนนเลี่ยงเมืองปากเกร็ดนะครับก็จาก งานนี้นะครับเราได้ค่าขนส่งไปเก้าสิบเจ็ดบาทนะครับถ้าให้มาร้อยหนึ่งไม่ต้องทอนนะครับก็เท่ากับว่างานนี้นะครับเราได้ค่าขนส่งไปหนึ่งร้อยบาทนะครับโอเคครับก็มาถึงช่วงท้ายคลิปนะครับวันนี้นะครับจบงานเร็วหน่อยนะครับเนื่องจากว่าวันนี้นะครับผมลาพักร้อนมาครับมาส่งลูกไปโรงเรียนวันแรกของเอ่อของเขานะครับก็เป็นโรงเรียนอนุบาลหนึ่งเทอมหนึ่งครั้งแรกนะครับ หลังจากส่งลูกเสร็จนะครับเราก็มาวิ่งงานพิเศษจากร้านมูฟและไลน์แมนนะครับและตอนนี้นะครับผมก็ได้เวลาที่จะกลับบ้านแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาไปทั้งหมดนะครับสองชั่วโมงครึ่งนะครับวันนี้นะครับเราก็ได้ งานพิเศษวันนี้นะครับเราก็ได้เงินจากการวิ่งลาล่ามูฟและไลน์แมนไปทั้งหมดสามร้อยสี่สิบบาทนะครับวันนี้ครับก็ได้งานส่งของทั้งสองออเดอร์นะครับงานส่งของของผมก็คือว่าจะเป็นของที่ไม่ใช่ของกินนะครับเป็นสินค้า พวกสินค้าต่างๆที่ลูกค้าจะต้องการให้ส่งนะครับ ยกเว้นสิ่งมีชีวิตนะครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับเราไม่รับส่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ